สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่มันดิบ Channel นะครับก็วันนี้ผมจะพาทุกคนมารีวิวเจ้า Defender เก้าสิบ ตัวใหม่นะครับ ที่ผมเพิ่งได้มาที่อู่ตรงนี้แหละครับ มันจะมีตั้งโชว์ให้หมดเลยครับ ถ้าทุกคนอยากซื้อก็ไปซื้อที่อู่นี้ ชื่อว่า Land Rover Defender นะครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิว Land Rover Defender นะฮะ ก็อันนี้เป็นหนึ่งต่อศูนย์เอ้ยหนึ่งต่อศูนย์ เออเก้าศูนย์นะครับ นี่ แล้วดูใต้ท้องรถครับ มันจะเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วเมื่อกี้เฟืองก็หลุดด้วย ผมเลยต้องไปเปลี่ยนเฟืองใหม่ ตอนนี้แบตคงช้าอยู่นะคะ ผมเลยรีวิวไปก่อน แล้วตรงนี้คือล้อหลังสำรองเอาไว้เปลี่ยนได้ด้วยนะคะ เนี่ย แล้วมันนิ่มมาก นิ่มแล้วด้วย แล้วตรงนี้คือ คือฝากระโปรงนะคะ เราต้องเสียบแบตไว้แบบนี้นะครับท่านผู้ชม ตรงนี้คือกันชนหน้านะคะ นะ นี่กันชนหน้า แล้วตรงนี้คือป้าย Land Rover ด้วย นี่ป้ายทะเบียนด้วยนะ ชื่อว่า เก้าสิบ นี่ ข้างในเนี่ย มันขยับพวงมาลัยได้ด้วย เนี่ย อ่ะ ก็ แล้วก็นี่ก็มีรีโมทของมันด้วยนะคะ นี่รีโมทของมัน นี่มันสามารถหมุนล้อได้ด้วย แล้วล้อคันนี้จะขยับไปมานะฮะท่านผู้ชม อ่ะ มันไม่ใช่ปีกครับ มันคือสัญญาณของมันครับ ถ้าเราไปไกลกว่าขึ้น มันอะจะปล่อยมันเลย ไม่ต้องกดมัน ถ้า ถ้ากดมันก็จะไปอีกโดยที่ไม่หยุด เราต้องรีบไปจับมัน แต่คันนี้มันจะเร็ว มันจะจับแบบว่าเร็วมากเลยนะ แต่ว่าคันนี้มันจับยาก เวลาไปไกลนู่นเลยนะครับ ก็สัญญาณ ก็จะปล่อยไปเลย แบบว่าที่เรากดไปแล้วเราจะเลี้ยวอ่ะ มันก็จะเลี้ยวไปเอง เสร็จแล้วก็ถ้าถ้าถ้าเราไม่ได้เลี้ยวมันก็จะเลี้ยวไปเลี้ยวมาเลี้ยวไปเลี้ยวมา แล้วก็ถ้าถ้าเรากดไปแล้วอ่ะ เราปล่อยอ่ะ มันจะไปเองเลยนะครับ ถ้าเราไปไกลมากมากสุดๆเลยนะครับ อ่ะ อ่ะ มาดูตรงนี้ครับ เห็นไหม ผมติดสติกเกอร์ด้วยครับ ติดสติกเกอร์ Land Rover เลยครับ นี่ ช้าเลยครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันเลยครับ แล้วเราถ้าอยากไปรถทดลองขับอย่าลืมมากด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พวกเราด้วยนะครับ เราไปโชว์ขับให้เลยครับไป เรียบร้อยทั้งดีหมดทั้งรถโอ้ถอยหลังครับเพื่อน อ๋อไม่เป็นไรครับ ถอยไปเลย นี่ครับเห็นไหมครับ แต่ถ้ามันไปไกลเราต้องเดินตามนะคะ